มาในส่วนของการเดินหน้านะคะขับเคลื่อนอควาเรียมหอยสังที่จังหวัดสงขลาค่ะจังหวัดสงขลาได้ร่วมมือกับทางเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษารับทราบข้อมูลจากตัวแทนภาคประชาชนนะคะเดินหน้าขับเคลื่อนอควาเรียมหอยสังอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะประชุมหารือร่วมกับนายสุเทพแก่งสันเทียเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเพื่อชี้แจงทำความเข้าใจและร่วมรับฟังข้อมูลโครงการก่อสร้างศูนย์ศึกษาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทะเลสาบสงขลาหรืออควาเรียมทะเลสาบสงขลาวิทยาวิทยาลัยประมงตินสุลานนท์อควาเรียมหอยสังแก่เครือข่ายพลเมืองสงขลาโดยเครือข่ายพลเมืองสงขลาได้เห็นชอบให้ก่อสร้างศูนย์ศึกษาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทะเลสาบสงขลาตามวัตถุประสงค์เดิมแต่เสนอเพิ่มให้สามารถใช้เป็นหอประชุมได้ด้วยซึ่งเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาจะนำข้อมูลที่ได้รวบรวมและนำเสนอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเพื่อประกอบการพิจารณาตัดสินใจปรับปรุงพัฒนาศูนย์ศึกษาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทะเลสาบสงขลาอย่างเหมาะสมและเป็นไปตามระเบียบทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้มอบหมายให้ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสงขลาเป็นหน่วยประสานและจะพิจารณาแต่งตั้งคณะทำงานติดตามความคืบหน้าเพื่อขับเคลื่อนโครงการให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่วางไว้
โดยโครงการก่อสร้างศูนย์ศึกษาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทะเลสาบสงขลาอควาเรียมหอยสัง เป็นการนำผลการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำทะเลสาบสงขลามาปรับปรุงให้ทันสมัย และเพิ่มเติมในส่วนของงานศึกษาค้นคว้า และทดลองด้านชีววิทยาทางทะเล เพื่อให้สอดคล้องกับวิทยาลัยประมงวิจัยและพัฒนา การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและพันไม้น้ำเป็นแหล่งเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับชีวิตสัตว์น้ำและความเป็นอยู่ชีววิทยาและระบบนิเวศของทะเลสาบสงขลาตลอดจนเป็นแหล่งทัศนศึกษาของชาวไทยและต่างประเทศที่เดินทางมายังจังหวัดสงขลาด้วย